ตามมาติดติดๆนี่น้ำน้ำหลุมน้ำโอ้โหโอ้โหเพื่อน
โอ้โหโอ้โห สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ เออสนุกไหมครับ ผ่านไหมผ่านไหมโอเค อ้าวสวัสดีครับอัณยา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
ขี่รถ ATV
อ่าเรามาขี่รถ ATV กันนะครับวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไป adventure กันนะครับดีพร้อมยังครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะเป็นลุงเฟรมเหมือนเดิมเลยนะนี่ลุงเฟรมบอกมือหน่อย โอ้โหนี่ลุงเฟรมนะครับ อ่าพร้อมยัง Are you ready? Ready? Go ไปเลยนะครับไปผจญภัยกัน โอ้โหนี่นะครับนี่มาหาลุงเฟรมที่เขาใหญ่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อ้าวไปเลย
ๆโอ้เส้นทางนะคะ ดุมาก อัณยาไหวไหมคะ สู้ไหม โอ้ยเพื่อนๆโอ้ยอัณยาจะมาได้ไหมมาแล้วมาแล้วลงหลุมไปแล้วอย่าตามมาติดติดๆนี่น้ำน้ำหลุมน้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนๆ ตามมาแล้ว
อัณยาครับบ๊ายบายเพื่อนๆนะครับ โอ้โหสนุกไหมครับ นี่โอ้โหวิวสวยมากนี่เรากำลังขึ้นเขานะ โอ้เรากำลังขึ้นภูเขานะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ เออสนุกไหมครับ ผ่านไหมผ่านไหมโอเค
แทนเธอ
นี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นภูเขาเราอยู่บนภูเขานะนี่เราขี่ขึ้นภูเขาเลยนะ อ้าวสำหรับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
เออสนุกมากเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆที่มาเขาใหญ่นะครับก็มาได้นะครับที่ ATV เขาใหญ่กมเก้านะครับสำหรับวันนี้ ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัณยาด้วยนะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาบ๊ายบาย